วันนี้มาอยู่กับช่องแฝดตลกนะคะ เราจะมาทำคลิปก็คือ ผู้ติดตาม เพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะ ให้ทำคลิปผู้ติดตาม เพิ่มมากขึ้นนะคะ คืออะไรทำคลิปผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นก็ ใช่ก็ผู้ติดตามเพิ่มเยอะมากขึ้นก็ฉลองไง เปลี่ยนหน้าปก ใช่ ฉลองอันนึงก็คือเปลี่ยนหน้าปกนะคะ ต่อไปก็คือเอ่ม เปลี่ยนชุดเป็นแม่บ้าน แล้วก็
อยากให้พ่อผมสีแดง
ผมสีแดงเหรอ นี่
หล่อ
รอ
อยากลองใส่แม็ก
แม็กเหรอ
สีดำ
แม็กสีดำ เดี๋ยวหาก่อน โอเคครับ สวยมากเลยทุก เดี๋ยวเราก็จะมาสอนอย่างหนึ่งด้วยนะคะ สอนทำหน้าหนาว เออ
ฝนตกแล้วก็เปลี่ยนสี
ใช่สอนทำหน้าหนาวอ่ะ อืม แต่ต้องให้ผู้หญิงใช่
ตาตอกแตก
ทำหน้าหนาวก่อน อันนี้ก็ได้ น่ารัก ว้าวเสียงแจ้งเตือนนะ มา
อืม
เตรียมตัวตัด
อืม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 
ตัดหรือยังเนี่ย
เราเป็นความรักที่
ยังไม่ตัดอีกเหรอ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตัด
อุ้ยเสียงดัง
ให้ยามาเปิดคลิปสิ อืมใช้หนึ่งอ่ะตัดเลย นี่ เพื่อนๆยังไม่มานะครับเลยยังไม่เล่นเกมหนึ่งสองสามสี่ด้วยกันหรือ ถ้าเพื่อนมาแล้วก็จะถ่ายคลิปเกมหนึ่งจุดสามสี่ด้วยกันนะคะ เราต้องไปตามเท่านั้นเขาถึงจะมา สุดยอดไปเลยเพื่อน อ่ะสอนทำหน้าหนาว อย่างอื่นกดไปเมนูเหมือนเดิม ก็กดไปไม่ใช่ไอเทมวีดีนะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร อย่างนี้เลยที่ปิดไว้อะอย่างนี้เลย อืม แล้วก็ติ๊กตรงนี้ตรงนี้ แล้วเป็นพื้นหิมะ แล้วก็กด วางอันนี้ที่สองกดไปอันที่สอง หิมะก็จะตกนิดเดียวนะคะ อันที่สามหิมะตกมากอันที่สี่อันนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่เราจะเอาอันที่สองพอดีพอดีเลย ต่อไปทำหน้าฝน ทำเลย หน้าฝน หน้าฝนทำไงอะเธอ หน้าฝนเนอะ หรือเปล่า ไม่ใช่หิมะ ข้างบนเอายัง ข้างบนเอาแล้วมันคืออะไร นี่พวกนี้ นี่ กดไปตรงนี้นะคะ ปุ่มที่สามข้างบน ไม่อันนี้ตกน้อยปุ่มแรกตกน้อยปุ่มที่สองตกมากนิดปุ่มที่สามตกมาก
ปุ่มที่สอง จบมาก
นิดนึงเราจะเอาปุ่มที่สาม แล้วปุ่มที่สี่มันจะมีถึง ฟ้าร้องนะคะเดี๋ยวกดให้ดูเนาะ อืมมีฟ้าร้องด้วยนะคะปุ่มที่สี่อันนี้ นี่ฟ้าร้อง เจอไหม เอาดีเซฟไหมไม่ใช่ เซฟ โอเคก็ได้คือฝนตก ละครสั้นก็ได้นะคะละครสั้นถนนลื่นอะไรพวกนี้ก็ได้ ถนนลื่นรถล้มกลางแจ้ง ใช่ นะคะ อ่ะ อันนี้ จะได้สมจริงไง ก็แหลกๆค้างๆนิดนึง เดี๋ยวก็จะให้ ทุกคนจะขออะไรมาก็ขอได้นะคะให้เล่นเกมอะไรก็ขอได้ เราจะเน้นเกมนี้มากกว่านะ ซากุระ
ถ้าอยากให้เน้นเกมอะไรมากที่สุดบอกมาเลย
ใช่ แจก ไอ ดี อันนี้ด้วยนะคะ ของพี่ปอนะแต่เราเอามาซีน ร้านส้มตำ ไอ ดี ก็คือ
ก็ยัง ก็ยังนะ
วางนี่นะคะ ไอ ดี แคปเลย
แคป แปดเก้าหนึ่งหกห้าหนึ่งแปดแปดสองศูนย์เจ็ดแปดสองเจ็ด
แปดแปดสองศูนย์เจ็ดแปดสองเจ็ดแล้วกดโอเคได้นะคะ เดี๋ยวเราได้แล้วแหละ หน้าบ้านเลยเราต้องเอารถออกก่อนเนาะ ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวทำรางเขาพังหมด
ไม่ทำก็จะแตกอยู่แล้ว
ไม่ทำก็จะแตกแล้ว
จักรยานมันก็อยู่ข้างในนะ
ใช่ อย่าลืมจักรยานนะ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ตามใจทุกคนนะคะ ทางเข้าคือตรงนี้เลย จักรยาน
ไม่ต้องเอาออกก็ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อ่าเผื่อไปซื้อรีบๆไปซื้อวัตถุดิบรีบๆเลยอ่ะลูกค้าจะร้องว่าฮะยายรีบไปซื้อ
อะไรพวกนี้ก็ว่าไป จะเล่นละครอะไรก็ว่าไป เดี๋ยว
ได้
คือเราจะ
รีวิว
รีวิวก่อน
ว่า
อันนี้ อันนี้คือกระติกไม่ไม่ใช่กระติกดิ ที่เติมน้ำ ส้มตำยายเพลินแล้วไม่อยากให้มีคำนี้นะคะ เพราะว่าจะเอา
เป็นแม่สาว
แม่สาวอะค่ะ ลบ แต่เรารู้ไม่ได้ใช่ไหม ลบได้หรือเปล่า ได้ ลบก่อน ลบก่อน โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นอะไร ที่ใส่ ส้มตำส้มตำเฉยๆก็ได้ค่ะ ส้มตำ ร้านส้ม ส้มตำ ร้านส้มตำ นี่ยังมีขอบด้วย แบบนี้ละ ถึงเป็นร้านส้มตำสำหรับวันนี้ก็
ขอตัวลา
ไปก่อน
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบายบายจุ๊บจู อืม บาย